แผนแม่บทศาลปกครองระยะ ยี่สิบ ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ได้กำหนดวิสัยทัศน์ศาลปกครองว่า อำนวยความยุติธรรมทางปกครองด้วยความเป็นธรรม รวดเร็ว ทันสมัย เพื่อเสริมสร้างธรรมาภิบาลในสังคม และเป็นศาลแห่งความเป็นเลิศ หรือคติพจน์ว่า เป็นธรรม รวดเร็ว ทันสมัย และแผนปฏิบัติราชการด้านที่สอง การเสริมสร้างธรรมาภิบาลในสังคม กำหนดแนวทางการพัฒนาสำคัญประการหนึ่งคือ การพัฒนาช่องทางและเนื้อหาการประชาสัมพันธ์ เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของศาลปกครอง ในการอำนวยความยุติธรรมทางปกครอง และระบบศาลปกครองอิเล็กทรอนิกส์ e-Admin Court ให้สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมาย ประกอบกับนโยบายประธานศาลปกครองสูงสุด นายประสิทธิ์ศักดิ์มีลาภ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ได้ให้ความสำคัญกับการรณรงค์และส่งเสริมให้คู่กรณี ประชาชน และหน่วยงานทางปกครอง ใช้ระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ สำนักงานศาลปกครองได้เปิดให้บริการระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการยื่นฟ้องคดี การชำระค่าธรรมเนียมศาล การพิจารณาไต่สวนคดี การติดตามความเคลื่อนไหวในคดี และการยื่นอุทธรณ์ผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์สำหรับประชาชน รวมทั้งการเปิดให้บริการทางอิเล็กทรอนิกส์ e-Service ต่างๆ ของสำนักงานศาลปกครองให้แก่คู่กรณี เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานทางปกครองและประชาชน ตลอดจนการเปิดให้บริการห้องปฏิบัติการศาลปกครองอิเล็กทรอนิกส์ e-Admin Court Operation Room หรือ โอ อาร์ ณ สำนักงานศาลปกครองทุกแห่ง เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนและคู่กรณี ในการเข้าใช้ระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ e-Litigation Portal เพื่อมุ่งสู่การเป็นระบบศาลปกครองอิเล็กทรอนิกส์ที่สมบูรณ์แบบ ทั้งในมิติการพิจารณาคดีรวมทั้งการบังคับคดี และเป็นช่องทางการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน ในการเข้าถึงศาลปกครองได้โดยง่าย สะดวก รวดเร็ว และเสียค่าใช้จ่ายน้อย สำนักงานศาลปกครองนครศรีธรรมราช ตระหนักถึงความสำคัญในการรณรงค์ส่งเสริมให้หน่วยงานของรัฐ ประชาชน และคู่กรณี รับรู้ เข้าถึง และใช้งานระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ รวมถึงระบบบริการอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ภายใต้ระบบศาลปกครองอิเล็กทรอนิกส์ได้มากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งสามารถนำไปใช้ในการปฏิบัติงานด้านคดีปกครองได้อย่างต่อเนื่อง สำนักงานศาลปกครองนครศรีธรรมราช ได้จัดโครงการเสริมสร้างธรรมาภิบาลสู่สังคม ของสำนักงานศาลปกครองนครศรีธรรมราช กิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการให้บริการและระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ การสัมมนาเรื่อง การพัฒนาทักษะการใช้ระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ e-Litigation Portal วัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ e-Litigation Portal รวมถึงระบบบริการอิเล็กทรอนิกส์ e-Service ต่างๆ ภายใต้ระบบศาลปกครองอิเล็กทรอนิกส์ e-Admin Court รวมทั้งข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องแก่คู่กรณีและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานทางปกครอง และเพื่อพัฒนาทักษะการใช้งานระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ e-Litigation Portal ห้องพิจารณาคดีและไต่สวนอิเล็กทรอนิกส์ e-Court Room แก่คู่กรณีและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานทางปกครองจำนวน สาม ครั้ง โดยมีท่านอธิบดีศาลปกครองนครศรีธรรมราช กล่าวเปิดโครงการครั้งที่ หนึ่ง และครั้งที่ สอง ผ่านระบบ Cisco WebEx ณ ห้องประชุม หนึ่ง ชั้น สอง อาคารศาลปกครองนครศรีธรรมราช และครั้งที่ สาม ณ อาคารสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช และมีการดำเนินโครงการดังนี้ ครั้งที่ หนึ่ง วันศุกร์ที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคารทีปังกรรัศมีโชติ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ตำบลขุนทะเล อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน สามสิบเจ็ด คน ครั้งที่ สอง วันศุกร์ที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคารปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพร ตำบลละแม อำเภอละแม จังหวัดชุมพร มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน สามสิบแปด คน ครั้งที่ สาม วันศุกร์ที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคารวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ตำบลท่างิ้ว อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน สี่สิบสาม คน รวมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน การดำเนินโครงการ สำนักงานศาลปกครองนครศรีธรรมราช ได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการภายนอก อาทิ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช มหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพร ในการเอื้อเฟื้อสถานที่ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์พร้อมระบบเครือข่าย อีกทั้งยังได้รับความร่วมมือจากสำนักวิทยาการสารสนเทศ ที่สนับสนุนทีมวิทยากร คณะวิทยากร และเจ้าหน้าที่ โอกาสนี้ สำนักงานศาลปกครองนครศรีธรรมราชขอขอบคุณ สำนักงานศาลปกครองที่ได้อนุมัติและจัดให้มีโครงการนี้ คณะวิทยากรจากสำนักงานศาลปกครองนครศรีธรรมราช และสำนักวิทยาการสารสนเทศ รวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ที่ร่วมเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ และสาธิตการจำลองสถานการณ์จริงในการใช้ระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์แก่ผู้เข้าร่วมโครงการ ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการดำเนินโครงการ